สวัสดีสมาชิกทุกท่านและก็กัลยาณมิตรทุกคนนะครับ วันนี้ผมได้นำเอาพระสมเด็จพิมพ์พิเศษนะครับมาให้ได้ชมกัน ส่วนตัวแล้วผมว่าพระชุดนี้น่าจะมีการจัดสร้างในวาระพิเศษนะครับ พิเศษที่ว่าพระองค์นี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีการฝังตะกรุดทองเอาไว้เห็นไหมครับ ที่ผมว่าเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ เป็นการจัดวางและก็ฝังเอาไว้อย่างลงตัวและก็สวยงามนะครับ มีความเป็นธรรมชาตินะครับสำหรับกายภาพของพระชุดนี้นะครับ ด้านข้างก็จะดูเป็นธรรมชาติ มีความเหี่ยวยุบย่นนะครับ พิมพ์ทรงขององค์พระก็จะมีความคมชัดไม่ว่าจะเป็นเส้นสมขององค์พระ องค์พระก็จะดูล่ำลึกนะครับ พิมพ์ทรงจะคมชัดลึกนะครับ เกศจะทะลุซุ้ม เนื้อจะออกไปทางหนึบนุ่มนะครับ เมื่อมองด้วยตาเปล่าจะเห็นเม็ดมวลสารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผงถ่าน เม็ดกำแพงสุมก่อนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับ แล้วก็ ดินสอเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ ที่ฐานขององค์พระ สังเกตดีๆนะครับ พื้นผิวขององค์พระจะมีการแตกรากผักชีเล็กน้อยนะครับ ทั่วทั้งองค์พระ และก็จะมีร่องรอยของการแตกปริ นี่คือการเวลานะครับ มีความเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดผงพุทธคุณนะครับ ก็มีมากมายให้เห็นนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีมวลสารจัดจ้านนะครับ หลายๆท่านนะครับ หลายๆอาจารย์ก็จะบอกว่าพระองค์ไหนที่มีเม็ดมวลสารจัดจ้าน และก็เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ อย่างเช่นองค์ที่มีการลงรักล่องชาติ และก็ปิดทองนะครับ เป็นต้น และก็ที่มีเม็ดมวลสารมากมายนะครับ หลายๆท่านหลายๆอาจารย์ก็จะออกมาบอกว่า เป็นพิธีหลวงนะครับ น่าจะมีการจัดสร้างในพิธีที่สำคัญ พระชุดนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าองค์นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้องค์มาให้ชมทีละองค์นะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่หกองค์ที่ผมได้นำไปประกวดนะครับ ได้อันดับที่สองนะครับ ก็ภูมิใจนะครับที่ได้ผ่านเวทีการประกวด แล้วก็ผ่านคณะกรรมการที่มากด้วยประสบการณ์และก็ความรู้นะครับ ก็ถือว่าดีใจแล้วครับ องค์นี้ได้ที่สอง เห็นไหมครับ อยู่ในชุดเดียวกันนะครับที่ผมหยิบไปประกวดนะครับผมหยิบเอาองค์นี้ไปประกวดได้ที่สองถือว่า ภูมิใจมากๆครับ เห็นไหมครับพิมพ์ทรงก็ไม่ต่างกันนะครับ ที่เส้นซุ้มขององค์พระนะครับก็จะมีร่องรอยของการแตกนะครับเป็นการแตกลายตัดกับเส้นซุ้มนะครับ นี่คือธรรมชาติ ที่ปลายเท้าขององค์พระนะครับจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเห็นไหมครับ ถือว่า เป็นพระที่มีพิมพ์ทรงที่ชัดเจนนะครับ อีกชุดหนึ่ง เห็นไหมครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเขียวนะครับให้เห็นร่องรอยของการแตกปลีก็จะมี แคลไซต์นะครับขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ ขึ้นมาตามซอกต่างๆนะครับนี่คือการเวลา ด้านหลังก็จะมีการฝัง ตะกรุดเก้าดอกเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับ ตะกรุดเก้าดอกนะครับ เป็นเลขมงคลนะครับเก้าหน้า เป็นการฝังเอาไว้ อย่างสวยงามนะครับและก็ลงตัว เจ้าสีฟ้านะครับ ก็มีนะครับ ดูที่ขอบด้านล่างนะครับ มีร่องรอยของการแตกปริ ต้องใช้การเวลานะครับถึงจะ แตกแล้วก็มีการเติมเต็มนะครับของแคลไซต์นะครับขึ้นมาเติมเต็มร่องที่แตกนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่สวยงามและก็ ไม่ค่อยเห็นทั่วไปนะครับ ทีนี้ก็มาชมห้าองค์นะครับที่ องค์นี้นะครับคือองค์ที่ผมหยิบขึ้นมาให้ชมองค์องค์แรกนะครับเดี๋ยวมาชมองค์ถัดไปนะครับที่อยู่ในกลุ่มห้าองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับองค์ถัดมาก็จะมีความคมชัดเช่นเดียวกัน เส้นซุ้มก็จะหนาใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มทุกองค์นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับพระชุดนี้นะครับที่ ด้านซ้ายขององค์พระ คล้ายๆกับมีหูนะครับ เห็นไหมครับท่านมองเห็นเหมือนผมหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นหูนะครับน่าจะเป็นพระกัน พิมพ์ทรงก็จะมีความคมชัดไม่แพ้กันนะครับเส้นซุ้มจะหนาใหญ่ลึกทำให้องค์พระดูมีมิตินะครับองค์พระก็จะดู ล่ำ เห็นไหมครับแต่ละองค์จะมีความสวยมีความเก่าให้เห็นนะครับ ความเก่าแบบนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้นะครับถ้าหากว่า หลายๆท่านนะครับ ถ้าหากว่าท่านเปิดใจนะครับ ท่านคิดว่าเนื้อพระแบบนี้เก่าหรือใหม่ครับ ก็ให้ท่าน ตัดสินนะครับ แต่ผมว่าคำตอบก็น่าจะอยู่ในใจทุกท่านนะครับ ที่ได้เห็นพระชุดนี้นะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับขนาดพระปีศูนย์เก้า หรือว่าพระสมเด็จร้อยปีนะครับเนื้อยังไม่เก่าขนาดนี้นะครับ ขนาดผ่านมาหลายปีนะครับปีศูนย์เก้าแล้วก็ สมเด็จร้อยปีนะครับ อย่างน้อยๆก็ ห้าสิบหกสิบ ปีนะครับ ก็ถือว่า ห้าสิบหกสิบ ปีก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับอายุ ก็ มากนะครับสำหรับปีศูนย์เก้าแล้วก็ร้อยปีนะครับเนื้อก็ยังไม่เก่าถึงขนาดองค์นี้นะครับชุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เก่าขนาดนี้นะครับส่วนตัวแล้วผมวิเคราะห์ ผมวิเคราะห์นะครับส่วนตัวนะครับผมว่าน่าจะมีอายุ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไปนะครับ เป็นพระที่เก่าเก็บนะครับเป็นพระที่ยังไม่ทันได้ได้นำออกมาใช้นะครับ เป็นพระเก่าเก็บนะครับก็จะมีสภาพ เหมือนที่เห็นนะครับ พระชุดนี้ถ้าได้ไปอยู่ในกรอบหรือว่าตลับนะครับ ถ้าหากว่านิมนต์ขึ้นคอนะครับ โดนเหงื่อใครนะครับ โดนอากาศบ้างโดน ความชื้นบ้างนะครับก็จะ เปลี่ยนสภาพนะครับเนื้อก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ ดูความเหี่ยวนะครับของเส้นซุ้ม มีความหดตัวนะครับหมุนจากด้านในเข้าหาตัวบ่งบอกถึง กาลเวลานะครับ แต่ละองค์นะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับเนื้อพระเก่าทั้งนั้นนะครับ ดูยังไงก็เก่า เนื้อแบบนี้นะครับพระใหม่ไม่สามารถจะทำขึ้นได้นะครับ เก่าก็อาจจะทำได้นะครับ แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าเก่าแบบไหนเก่าใหม่ หรือเก่าเก่านะครับ เห็นไหมครับเก่าแบบนี้ต้องใช้กาลเวลา อยู่ที่อายุและก็กาลเวลานะครับถึงจะได้ขนาดนี้ ต้องดูนะครับเหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้ว่า เก่าใหม่หรือว่า เก่าไม่ถึงยุคนะครับ ผมว่าหลายๆท่านก็ ที่ชื่นชอบนะครับพระสมเด็จนะครับที่มอง พระสมเด็จออกแล้วก็ดูความเก่าเป็นนะครับหลายๆท่านก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าพระชุดนี้ เก่าหรือใหม่ธรรมชาติหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับที่ด้านข้าง นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับสวยงามเลยทีเดียว ร่องรอยของการตัดนะครับแล้วก็แตกปลีนะครับถ้าเป็นของใหม่นะครับ ร่องรอยที่มีการตัดก็จะคมนะครับเหลี่ยมก็จะคมแต่ ชุดนี้ไม่ใช่นะครับเห็นไหมครับ จะมีความมนนะครับหดตัวนะครับ จับดูจะลื่นมือจะไม่สากมือนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับส่วนตัวแล้วผมวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านจะวิเคราะห์ไปยังไงนะครับ ที่ผมพูดนะครับ ผมพูดผมเอามาให้ชมนะครับไม่ใช่ว่าผมจะบอกให้เชื่อนะครับ อยู่ที่ท่านวิเคราะห์และก็จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่ท่านนะครับ ความคิดต่าง ความคิดต่างกันนะครับ วิเคราะห์ต่างกัน ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละท่านนะครับจะวิเคราะห์ไปยังไงนะครับ ไม่มีใครเกิดทันนะครับ มาชมที่องค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายก็จะสวยงามไม่ต่างกันนะครับมีความคมชัดเห็นไหมครับ พระเกศก็จะ ทะลุสมนะครับ มีความเหี่ยวมีความคมนะครับ ดูสภาพพระที่ ยังไม่เคย ถูกล้างหรือว่าถูกใช้นะครับพระที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ เห็นไหมครับสภาพจะเดิมๆมีความเก่านะครับ มีความเป็นธรรมชาติ องค์นี้ถือว่ามีมวลสารจัดจ้าน กว่าทุกองค์นะครับเห็นไหมครับ เ, เม็ดสีน้ำเงินนะครับเจ้าน้ำเงินก็มีนะครับ และก็ที่เห็นเป็นเม็ดนะครับ อยู่ที่เส้นซุ้มเห็นไหมครับเม็ดสีดำบาวนะครับ ส่วนตัวแล้วผมวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นเหล็กไหลไพลดำนะครับ ดำก็จะมีสองแบบอีกแบบหนึ่งก็จะดำด้านนะครับที่เห็นเป็นดำด้านส่วนตัวแล้วผมว่าน่าจะเป็นผงถ่านนะครับแต่ถ้าดำเงานะครับ เป็นอื่นไปไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเหล็กไหลไพลดำนะครับ ถ้าเงินวาว สีขาวนะครับก็จะเป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ สวยมากครับพิมพ์ทรงแต่ละองค์ยิ่งองค์นี้ยิ่ง เส้นสมสมมาตรนะครับสวยงามเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นฐานนะครับด้านล่าง ฐานที่สองก็จะคล้ายๆกับ ฐานสิงห์นะครับจะงอนปัดขึ้นด้านบนนะครับทางซ้ายขวานะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับด้านหลังก็จะมีการฝัง ตะกรุดเอาไว้เก้าดอกเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาพระชุดนี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับมาชมที่กล้องขยายสูงนะครับว่า พระชุดนี้จะมีเม็ดมวลสารเนื้อหาเป็น แบบไหนบ้างนะครับเนื้อจะสวยมวลสารจะเห็นอะไรบ้างนะครับมาชมกันนะครับมาชมกันที่กล้องขยายสูงนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงยิ่งมองง่ายนะครับว่าพระชุดนี้นะครับเก่าและก็มีเนื้อที่สวยซึ้งนะครับ เก่าไม่เก่านะครับเนื้อก็จะออกไปทางขาวงาช้างนะครับเนื้อเขาจะเป็นหินอ่อนไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ที่เห็นเป็นเม็ดสีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นเม็ด กำแพงซุ้มกอนะครับ สังเกตได้ว่า รอบของเม็ดกำแพงซุ้มกอนะครับรอบข้างก็จะมีการงอกของแคนไซนะครับ บ่งบอกถึงอายุและก็กาลเวลานะครับนี่คือธรรมชาติ จะเห็นได้ว่ามีเม็ดมวลสารนะครับเม็ดผงพุทธคุณผงวิเศษทั้งห้า มองเห็นได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับเม็ดหินสี นี่ครับที่ผมบอกว่าแร่เหล็กนะครับน่าจะเป็นเหล็กไหลไพลดำนะครับ นี่ก็ใช่นะครับ นี่ครับสอง เม็ดนี้ยิ่งชัดเจนนะครับ มีความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับมีการงอกการเกิดของแคนไซนะครับรอบๆเหล็กไหลไพลดำนะครับ ดูเป็นธรรมชาติเลยทีเดียว ส่วนเม็ดที่ฝังอยู่ด้านในนะครับ ก็จะมีการเกิดสนิมนะครับขึ้นมาเห็นไหมครับ บางท่านก็จะบอกว่าเป็นแร่ดอกมะขามนะครับ องค์นี้ก็มีนะครับ ดูร่องรอยของการแตกปลิแตกรากผักชีนะครับดูเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับด้านหลัง ด้านหลังก็มีความเป็นธรรมชาติไม่แพ้กันนะครับเห็นไหมครับเหล็กไหลพลายดำก็จะมีมากมายเลยทีเดียวองค์นี้ จะสังเกตได้ว่าจะมีคราบของน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับขึ้นมาเกาะอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ ดูสวยงามนะครับ ดูเป็นธรรมชาติ นี่ก็เป็นตะกรุดนะครับที่ฝังอยู่เก้าดอกที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับเมื่อขึ้นกล้องขยายสูงนะครับทองก็จะมีความสวยนะครับ ที่เห็นเป็นสีแดงนะครับสีแดงส้ม ที่ขึ้นอยู่รอบๆตะกรุดทองนะครับ เห็นไหมครับที่เห็นเป็นสีส้มบางท่านก็จะบอกว่าสนิมน้ำหมากนะครับบางท่านก็จะบอกว่า เกิดจาก สนิม ที่เห็นเป็นสีส้มนะครับเกิดจาก กาลเวลานะครับเป็นสนิมทอง บางก็จะ เรียกว่าสนิมน้ำหมากนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับดูยังไงก็สวยซึ้งนะครับ ส่วนตัวผมชอบมากๆนะครับความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับมีหลุมมีบ่อ นี่คือเกิดจากกาลเวลานะครับ พระใหม่ไม่สามารถจะทำได้นะครับแบบนี้เห็นไหมครับเห็นการทับซ้อนเห็นการงอก ขึ้นมาไหมครับ การงอกการเกิดนะครับ ไม่ได้เกิดมาพร้อมกันนะครับ ขึ้นอยู่ที่ กาลเวลานะครับแต่ละปี ก็จะมีการงอกการเกิดของแต่ละ มวลสารนะครับ ก็เหมือนที่ผมกล่าวมานะครับพระสมเด็จก็มีเม็ดมวลสารมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ธัญพืชนะครับไม่ว่าจะ เป็นข้าวเป็นกล้วยนะครับที่เกสรดอกไม้นะครับที่มีส่วนผสมนะครับในองค์พระนะครับ เห็นไหมครับที่เป็นหลุมเป็นบ่อเกิดจากการย่อยสลายของอินทรีย์สารนะครับ เดี๋ยวมาชมองค์ถัดไปนะครับ ไม่ต่างกันนะครับแต่ละองค์ เห็นไหมครับ มีความเก่าให้เห็น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ สำหรับองค์ต่อไปนะครับ เห็นไหมครับแต่ละองค์ ก็เหมือนที่ผมบรรยายเอาไว้นะครับ ที่เห็นฝังอยู่เห็นไหมครับ ที่เป็นสีทองนะครับเป็นผงทอง มีผงทองอยู่ด้วยนะครับไม่ทราบว่าท่านเห็นหรือไม่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับที่พื้นผิวขององค์พระจะมีอยู่ทั่วนะครับผงทอง นี่ก็ใช่นะครับเล็กๆนะครับ มาชมองค์ที่สี่นะครับ เห็นไหมครับ ผงทอง เห็นได้อย่างเด่นชัดนะครับ เม็ดกำแพงสมกรนะครับสวยงามเลยทีเดียว มาชมองค์ที่ห้านะครับ เห็นไหมครับ นี่คือความเก่านะครับ เกิดจากกาลเวลา ไม่สามารถจะทำใหม่ขึ้นมาได้นะครับ พื้นผิวแบบนี้นะครับที่มีการเกิด การงอกของแคลไซต์นะครับ มีการตกผลึกเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะหยิบองค์ที่ ประกวด ได้ที่สองนะครับให้ได้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมเช่นเดียวกันนะครับเป็นองค์สุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับไม่ต่างกันนะครับ ผิวขององค์พระก็จะมีความเก่า อยู่ที่ว่าองค์ไหนจะมีคราบ ความเก่าเยอะหน่อยนะครับขึ้นอยู่ที่ ความชื้นนะครับของแต่ละองค์นะครับ อยู่ที่กาลเวลาอยู่ที่การเก็บนะครับ ผ่านอุณหภูมิมากมายนะครับ นี่ครับ ดูเม็ดมวลสาร ดูร่องรอยของการแตกรากผักชีนะครับ ดูยังไงก็สวยซึ้งนะครับดูยังไงก็เก่า หลายๆท่านที่ชื่นชอบในเนื้อพระสมเด็จนะครับ ท่านเห็นอย่างนี้แล้วคำตอบก็น่าจะอยู่ในใจท่านนะครับ ถ้าได้ไปอยู่ในตลับหรือว่าอยู่ในในเอ่อ อยู่ในตลับหรือว่าเอาไปเลี่ยมนะครับนิมนต์ขึ้นคอนะครับไม่อายใคร เลยนะครับสำหรับพระชุดนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านไหนนะครับชื่นชอบอยากจะเช่าหาไปบูชานะครับผมแบ่งปันนะครับ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับพระสมเด็จพิมพ์พิเศษ ชุดนี้นะครับที่มีตะกรุดอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ส่วนตัวก็เหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้นะครับน่าจะมีการจัดสร้างในพิธีใหญ่นะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ชื่นชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอได้นะครับ ติดต่อหรือว่าแอดไลน์มาทางเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม ได้นะครับ แคปหน้าจอไว้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าหากว่าคำพูดคำจา ผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ